อ่ะ อ้าวกลางเลยเหรอเอาก็เสียงดังๆหน่อยเร็ว อ่ะผู้ผู้ช่วยส่งไปเจ๊ตาคนเดี๋ยวเจ๊บอกว่าไก่รำดีไอ้คนละยี่สิบ ไม่พอนะ อ่ะเดี๋ยว อ่ะแต่แม่รำนะจ้าหนักกว่าหนักกว่าเทพบุตร อ้าวดังๆเลยครับ บ้านไม่อำงอย
นาต้องบาดแล้ง ธรรมชาตินักแล บทเพลงของเราบางนา โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้ละเนอ โอ้ฟ้าไม่เมตตาต้องจำจากจร จากทรพี่ไปสู่อีสาน ใช่จะอยากจากในทุยรวงบ้านนาแต่ต้องจากมาจากบ้านนาด้วยรักฝังใจ
อ่าเชิญเลยจ้าผมทิ้น ป้าไหลนะ
โอ้บ้านนาปีหน้าถ้าโชคดี
เข้าเข้าในเลยจ้าโปรยต้านได้โปรยต้านได้
ฟ้าปราณีน้อง
อ่าซาธ
คอยพุบกันใหม่
อ่ารับ
พี่ขอลาจากบ้านนาด้วยความเสียใจ หิวความไทยไว้โอ้ใจคิดถึงบ้าน โอ้ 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 โอ้ฟ้าไม่ตา จากจร จากจรพี่ ใคร
ลง
จากจาก
มีจากนำบุญที่รักครับนะเมื่อเข้ามาแล้วในศาลารวมธรรมนะครับจุดตรงนี้จุดตังผ้ากับตังผ้า อ่าเสร็จแล้วครับผมปัจจัยไปทางต่อจากอาสนะสงฆ์ได้เลยครับการต่อที่อาสนะสงฆ์เพราะว่าเวลานี้เราถือเป็นบริวารของกฐินนะครับ จนตรงนี้มีผ้ามีพรมเรียบร้อย นะครับนะประเภทผ้าไตรผ้าไตรนะครับตามที่ตรงนี้เราก็ให้ข้อมั่นต่อเดียวเราสามารถที่จะ มาหยิบไปได้ในตอนที่เราคำถวายผ้ากฐินต่างคนต่างหยิบของตัวเองนะครับ สำหรับที่ผมนะที่ผมนั้นก็มีรายชื่ออยู่แล้วตอนนี้นะครับผู้ใหญ่จิตกำลังแต่งตั้งเจ้าหน้าที่คอยสอดส่องดูแลถุงกฐินที่เป็นปัจจัยอยู่นะครับนะขอบคุณผู้ใหญ่จิตรักเริดนะท่านบอกว่าตั้งตรงนั้นละเราว่ามีจำนวนถึงสามสิบกว่าผมและก็ได้ละผมก็จะมีเจอมีเจ้าของ และก็จะหมอไม้เจ้าหน้าที่เข้ามาล่อนะครับนะหมอไม้เจ้าหน้าที่ช่วยสอดส่องดูแลให้เป็นระบบระเบียบเราว่าเงินเล็กปัจจัยนะครับเราถือเป็นบริวารเอามาบูรณะมาปฏิสังขรณ์วัดนะครับและเราก็ไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใยอะไรแล้วนะครับนะในเรื่องเงินกรรมการวัดเจ้าหน้าที่วันนี้ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับขอบคุณน้องๆเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาอนุเคราะห์ด้วย นะครับขอบคุณอปพรนะทุกท่านนะครับ ป้าตังตรงนี้กับป้าตังตรงนี้ป้าตังตรงนี้นะป้าตังตรงนี้ปัจจัยปัจจัยปัจจ ให้ถูกกระทินตั้งต่อที่อาสนะสงฆ์และก็จับจองห้าที่หนังครับจับจองห้าที่หนังตามที่หนังได้ ตอนนี้ในโรงตั้มอย่างวางอย่างวาง พี่น้องข้ามาที่เกาเองข้ามาได้นะครับเกาเองอาจารย์ตรงได้ไหนนะครับนะข้ามาหนังให้เป็นระเบียบเรียบร้อยรอจนกระทั่งถึงเวลานะครับรอกระทั่งถึงเวลานะต้องขอบคุณครับวันนี้ขอบคุณต่อต่อเมืองนะครับน้องอุดมทินว่างบางนะทำหน้าที่เป็นก่อรก